สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดข้าราชการมาเลร่วมด้วยหักเบี้ยเลี้ยง220 ล้านสมทบทุนสู้โควิดวันที่ 1 มิถุนายน The Star และ The Straits Times รายงานกระแสยกย่องทางการและเจ้าหน้าที่ในมาเลเซียหลังจากข้าราชการพลเรือนราว 800,000 คนยินดีให้ต้นสังกัดหักเบี้ยเลี้ยงและเบี้ยรับรองเพื่อนำไปสมทบทุนสู้วิกฤตโรคโควิด -19 หลังจากสถานการณ์ไวรัสมรณะในประเทศยังสาหัสพบผู้ป่วยใหม่อีก 7,105 คนส่งผลให้ยอดสะสมเพิ่มเป็น 579,462 คนและเสียชีวิตอย่างน้อย 2,867 รายตันสรีโหมดซูกีอาลีเลขาธิการรัฐบาลมาเลเซียเปิดเผยว่าข้าราชการพลเรือน 800,000 คนตั้งแต่ระดับ 29 ขึ้นไปจะสมทบเบี้ยเลี้ยง 3 เดือนคิดเป็นเงินรวมกันกว่า 30 ล้านริงกิตหรือราว 226 ล้านบาทเพื่อเร่งแก้ปัญหาโควิด -19 ลามระบาดโดยนโยบายหักเบี้ยเลี้ยงจะยกเว้นข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานแถวหน้าจากระดับ 1 ถึง 28 สำหรับข้าราชการระดับสูงจูซาเอจะถูกหักเบี้ยเลี้ยงรับรองคงที่ที่ร้อยละ 50ข้าราชการระดับจูซาบีหักที่ร้อยละ 20 และระดับจูซาซีหักร้อยละ 10 ขณะที่ข้าราชการระดับ 44 ถึง 56 จะถูกหักเบี้ยเลี้ยงร้อยละ 5 และข้าราชการระดับ 29 ถึง 41 จะถูกหักเบี้ยเลี้ยงคงที่ที่ 10 ริงกิตหรือราว 75 บาทเราเข้าใจดีว่าข้าราชการคือกระดูกสันหลังของรัฐบาลในความพยายามสร้างสมดุลระหว่างชีวิตและการดำรงชีพการร่วมสมทบเงินนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือของข้าราชการพลเรือนที่สนับสนุนภาครัฐต่อความพยายามยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตันสรีโหมดซูกีอารีกล่าวพร้อมเรียกร้องให้ข้าราชการเพิ่มความทุ่มเททำงานอย่างดีที่สุดเพื่อประชาชนและประเทศชาติในช่วงยากลำบากขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีโมยิดดินยัสซินผู้นำมาเลเซียแถลงเมื่อวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคมว่ารัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยทุกคนจะไม่รับเงินเดือนเป็นเวลา 3 เดือนเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนเพื่อระดมทุนที่จำเป็นอย่างมากในการสู้ศึกโควิด -19 ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ